นุสบา ปุณณกันต์ฉลองวันเกิดกับครอบครัวสุดอบอุ่นแฟนๆโฟกัส ลูกชายคนเล็กกันต์ ปุณณกันต์หล่องานดีมากๆ เป็นวันคล้ายวันเกิดที่อบอุ่นเหมือนเช่นเคยของนักแสดงสาวนุสบา ปุณณกันต์ที่ปีนี้ 51 กะรัตแล้ว แต่บอกเลยว่าความสวยความเป็นนั้นเหมือนเดิมมากๆ ไม่บอกไม่รู้เลยว่ามีลูกชายโตเป็นหนุ่มกันหมดแล้ว แถมโปรไฟล์ดีมากๆ คนโตคือว่าที่คุณหมอสุดหล่อปุณณ์ ปุณณกันต์ ส่วนคนเล็กกันต์ ปุณณกันต์หนุ่มนักเรียนนอกที่ความหล่อมาเต็มกันทั้งสองคน เป็นคุณแม่ที่ perfect สุดๆ และในบรรยากาศของงานวันเกิดเล็กๆ ที่นุสบาจัดฉลองพร้อมหน้าครอบครัวมีคุณแม่ น้องสาว หลานชายและที่สำคัญสามีและลูกชายคนเล็ก ส่วนลูกชายคนโตแม่นุสเขียนแคปชั่นบอกเล่าไว้ว่า มาเป่าเค้กกับแม่แม้ปีนี้จะขาดแต่น้องปุณไปเพราะไป extern ที่โรงพยาบาลต่างจังหวัดว่างแค่แวบมา FaceTime อวยพรแล้ว ก็ถูกเรียกตัวไปดูคนไข้ต่อ ขอบคุณทุกคนนะคะ ซึ่งในภาพนั้นสัมผัสได้ถึงความรักความอบอุ่นสายสัมพันธ์แน่นแฟ้นของครอบครัว และที่แฟนๆโฟกัสหนักมาก และแอบกรี๊ดเบาๆหนักมากเช่นกันนั่นคือหนุ่มกันต์ ปุณณกันต์ลูกชายคนเล็กของแม่นุส ที่ยิ่งโตเป็นหนุ่มออร่าความหล่อมาเต็มจริงๆนานๆได้ออกสื่อสาวๆกรี๊ดเลยค่ะ